สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดหลักฐานยืนยันแม่เวียร์ ปลื้มว่าที่ลูกสะใภ้วิกกี้หนักมาก ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาฮือฮาไม่น้อยครับ เมื่อทางด้านคุณแม่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้เปิดตัววิกกี้แฟนสาวคนใหม่ของลูกชาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าจากรูปที่ออกมานั้นดูสนิทสนมกันมากๆ และเป็นการร่วมเฟรมในการออกสื่อของทั้งคู่อีกด้วย และต่อมานั้นทางด้านเวียร์ก็ได้ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบโดยถือฤกษ์แต่งงานในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ซึ่งล่าสุดไปส่องในอินสตาแกรมของคุณแม่เวียร์ก็ได้พบว่าทางด้านคุณแม่นั้นได้ตั้งรูปไฮไลท์สตอรี่อินสตาแกรมแรกเป็นภาพของลูกชายเวียร์ ศุกลวัฒน์สวมแหวนให้กับว่าที่เจ้าสาววิกกี้นั่นเอง ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าแม่เวียร์เห่อลูกสะใภ้อย่างหนักมาก อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าหากสังเกตภาพของวิกกี้และคุณแม่แล้วนั้น ต้องบอกว่าคุณแม่นั้นกอดว่าที่ลูกสะใภ้ไม่ห่างเลยจ้า ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ